9 เดือน 9 ปีพุทธศักราช 2555 นะครับคุณผู้ชมกำลังอยู่กับโอม สมรัชนะนะครับ อันดับแรกเลยนะครับโอมต้องกราบขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่และก็น้องๆทุกคนนะครับขอบใจมากเลยนะครับที่ส่งข้อความมาร่วมอวยพรวันเกิดแล้วตอนนี้โอมได้ยืนอยู่ที่วัดพระธาตุจอมแจ้งนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สวยนะครับ เป็นการไหว้พระธาตุเก้าจอมสักการะพระธาตุเก้าจอมในวันที่9 เดือน 9 นี้ด้วยนะครับพร้อมใจใส่เสื้อก้าวย่างซึ่งรายได้ที่ส่วนหนึ่งนะครับจะนำไปบูรณะและก็ปรับปรุงที่ รอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งตอนนี้โอมได้กราบ นมัสการพระธาตุเก้าจอมเผื่อเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายจอมครับผมตอนนี้ เดี๋ยวขอไป เดินทางไปพระธาตุจอมต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้พี่หนุ่ยครับ พี่หนุ่ยสื่อของสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหเป็นไงครับพี่โอม
เอาหนังสือมาให้นะครับสนุกมากเลยครับแล้วก็อิ่มบุญด้วยนะครับ
ดีไหมอิ่มบุญไหมครับ
ต้องเผื่อแผ่บุญถึงทุกท่านสดเลยฮะ